นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรี เยี่ยมชมโครงการแก้ปัญหาเพื่อชาวชุมชนยนต์วิถีชาวบ้าน นิทรรศการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ภายใต้นโยบาย ตลาดนำ นวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ เดินหน้าศรีบุญเรืองเมืองโฟร์ดีตลอดงาน นายกชิมและช็อปผลผลิตทางการเกษตรปลอดสารเคมี พร้อมรับฟังแนวทางการแก้ไขปัญหาตามบูธต่างๆของเกษตรกร และได้ชมโครงการพัฒนาแก้ไขเพื่อพี่น้องชาวหนองบัวลำพูอย่างยั่งยืนอีกด้วยค่ะ
เป็นโอกาสที่ดีของคน จังหวัดหนองบัวและคนทั้งประเทศนะครับ ได้ ท่านไชยามาบริหารในส่วนของ เกษตรนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านมากๆครับ
ไชยาก็มาหยิบเอาสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าเกือบหายไปของหนองบัวลำภูเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือการทอผ้าไหมแบบไหมแกมฝ้ายโดยใช้เทคนิคขีดสลับมัดหมี่นะครับท่านก็ได้หยิบเอาตัวนี้ที่เกือบจะหายไปแล้วก็ทุกคนสัมผัสได้ยากกลับมาอีกครั้งทำให้เรียกว่าการทอผ้าในหนองบัวลำภูของเรากลับมามีสีสันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีการพลิกฟื้นภูมิปัญญาไหมแกมฝ้ายนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ
ท่านรัฐมนตรีไชยา พรหมมานะคะขวัญใจของคนหนองบัวลำพูเรามีความภาคภูมิใจว่าสสของเราได้เป็นรัฐมนตรี